สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft PE กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มี mod มารีวิวนะครับ เป็น mod อีกแล้วนะฮะ ก็สำหรับ mod ในวันนี้ฮะ ก็จะเป็น mod ดาบแห่งธาตุทั้ง 4 นะครับ หรือ Elemental Sword Mod นั่นเองนะครับ Elemental ก็คือจะเป็นธาตุทั้ง 4 ธาตุนะครับ ซึ่งก็จะมีดินน้ำลมไฟนะครับ เป็นธาตุที่มีในโลกนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับ mod นี้ครับ ก็จะเป็นวิธีการลงแบบปกติเลยนะฮะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ก็จะมีเป็น mod 1อัน แล้วก็ Texture Pack 1 อันนะครับ ก็ลงแบบปกติได้เลยนะครับ โอเคนะ เรามาดูกันครับว่า mod นี้มีอะไรบ้าง mod นี้ก็จะมีดาบทั้งหมด 4 ธาตุ 8 เล่มนะครับ โอเค เรามาดูธาตุแรกกันก่อนนะครับธาตุแรกก็จะเป็น Dirt Sword นะครับ ดาบแห่งธาตุดินนั่นเองนะครับ ซึ่งดาบอันนี้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ อ่ะ เห็นป่ะครับ ในมือของเรานะฮะ จะเป็นที่ทำจากดินนะครับ มีออร่ามาเล็กน้อยนะฮะ โอเค ซึ่งดาบนี้ก็จะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะครับ เป็นดาบธรรมดาธรรมดาอันนึงเท่านั้นเองนะครับ ก็ต่อมาฮะ เป็นดาบแห่งป่านั่นเองนะครับ ป่าก็จะเกิดขึ้นมาจากดินนะฮะ ดาบสองอันนี้ก็จะคู่กันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันแทบจะเหมือนกันเลยครับ ต่างกันแค่สีนะฮะ สีเขียวเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของป่านะครับ ซึ่งก็จะมีเอฟเฟกต์ออร่านะครับ เอฟเฟกต์ออร่า ก็สำหรับดาบอันนี้ก็จะมี skill พิเศษนะครับ เป็นเหมือนพลังของดาบอันนี้นะฮะ พลังของดาบอันนี้ก็จะเป็นพลังในการยกบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะครับ อย่างเช่นไก่ตัวนี้ฮะ จะเห็นได้ว่ามุมขวาล่างครับ จะมีเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ซึ่งนี่ฮะก็คือเป็น skill ของเรานั่นเอง ปึ๊บนะครับ มันจะยกขึ้นมานะครับ นิดนึง เห็นปะนี่ฮะ มันจะยกไก่ขึ้นมาประมาณนั้นนะฮะ ไม่ได้เป็น skill ที่พิเศษอะไรมากครับ ถ้าเราตีไก่ฮะ ตายนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาบที่ความแรงนี่ก็จะเท่าๆกับดาบหินนะครับ โอเค เรามาดูดาบอันต่อไปนะครับ ดาบอันต่อไปก็จะเป็น Water Sword นะครับ ดาบแห่งธาตุน้ำนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนสีหัวเราเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับ ก็ดาบแห่งน้ำครับ มีออร่าเหมือนน้ำนะฮะ ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรครับ มีแค่เป็นละอองน้ำเล็กๆนะฮะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เนี่ยมันจะผุดขึ้นมาจากพื้นนะฮะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะครับ โอเคนะฮะดาบต่อมาครับเป็น Ocean Sword นะครับน้ำพออยู่รวมกันเยอะๆก็จะกลายเป็นมหาสมุทรนะครับซึ่งมหาสมุทรเนี่ยนะฮะมันจะมี skill พิเศษนะครับเป็นพลังของดาบอีกเช่นเคย นะครับปรับมาเป็นแบบประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับดาบอันนี้ฮะก็จะเป็นเหมือนปืนฉีดน้ำเนี่ยซึ่งก็คือมันจะสามารถฉีดน้ำได้ประมาณนั้นครับ ฉีดไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวไปหาตัวอะไรฉีดแบบ อ่ะมีแกะอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวนะครับเป็นผู้โชคดีครั้งนี้นะฮะเป็นดาบที่ฉีดน้ำได้นะครับเอาไปเล่นสงกรานต์สบายเลยฮะ นี่ฮะมันจะฉีดน้ำไปนะฮะ ซึ่งฉีดให้ตายยังไงแกะมันก็ไม่ตายนะครับ ก็ประมาณนั้นนะเป็นเอฟเฟกต์ที่ ก็ไม่รู้ว่าเอามาทำไมเอามาขำๆมั้งนะฮะ โอเค ดาบต่อมาครับเป็นดาบแห่งลมนะครับ Air Sword นั่นเองนะครับก็ เนี่ยฮะจะเห็นได้ว่ามีเอฟเฟกต์ลมนะครับกระจายออกมาเหมือนเป็นตดของเรานะ <laughs> เหมือนเป็นตดของเราซะมากกว่านะครับดาบแห่งลมนี้ก็นอกจากเอฟเฟกต์อันนี้แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับที่พิเศษ นะครับ ต่อมาครับเป็นStorm Sword นะครับเมื่อมีลมครับลมก็ย่อมมาพร้อมกับพายุ นะครับ นะครับดาบแห่งพายุเรามาดูกันครับเป็นอย่างไรนะฮะ ดาบแห่งพายุก็จะมี skill ครับเราไปกดที่ตัวสัตว์นะฮะตัวอะไรก็ได้ครับ กดค้างพึ่งนะฮะ ไปแล้วฮะไปแตะขอบฟ้าแล้วตกลงมาตาย ประมาณนั้นนะเป็น skill ในการยกสิ่งของขึ้นไปบนฟ้านะฮะ ก็ <laughs> โอเคนะครับ ต่อมาครับเป็น Fire Sword นะครับดาบแห่งธาตุไฟนะครับร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับดาบธาตุนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ก็คือนี่ฮะเป็นสะเก็ดไฟนะครับพุ่งออกมาจากตัวเรานะฮะประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็น skill ที่ผมชอบมากเลยนะสำหรับ skill ของดาบไฟอันนี้นะฮะดาบไฟตัวนี้จะมี skill ด้วยนะครับ โอเคเรามาดูกันครับว่า skill มันจะสวยงามแค่ไหนนะฮะบรูม นะฮะเห็นไหมฮะเมื่อกี้ แหลกเลยฮะแหลกเลย <laughs> พอใช้นี่แหลกเลยนะฮะ มันจะเป็นวงไฟนะครับแตกกระจายออกมาซึ่งก็จะทำลายนะครับศัตรูรอบข้างของเรานะครับทำให้ไม่มีอะไรสามารถเข้าใกล้เราได้นอนะครับยิ่งใหญ่อลังการมาก โอเค ต่อมาก็จะเป็น ดาบแห่งลาวานะครับไฟก็จะเมื่อหลอม ทุกอย่างก็จะกลายเป็นลาวานะครับ Lava Sword ก็จะมีเอฟเฟกต์นี่ฮะเป็นหยดลาวาติ๋งๆนะครับ ซึ่ง ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับดาบลาวานะครับ ก่อนอื่นขอหา แพะรับบาป ไม่ใช่แพะสิ ไก่รับบาปนะครับ โอ้โห ไข่ต่อหน้าต่อตานะครับ ก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกับของธาตุลมนะก็คือจะเป็น skill ในการยกนะครับ แต่จะเป็นการยกแบบยกไฟนะครับ นี่ <laughs> ไปเป็นแบบเป็นไฟอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนกับบั้งไฟพญานาคอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับดาบชนิดต่างๆนะครับ ดินน้ำลมไฟป่าทะเล พายุแล้วก็ลาวานะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง หลุดนะครับ <laughs> เวลาออกนี่มันชอบหลุดเลยนะ สำหรับดาบพวกนี้นะฮะมันสามารถ craft ได้ใน Survival Mode นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะฮะ ก็ถือว่าดีนะที่มันใช้ได้ทั้ง Creative แล้วก็ Survival นะครับ ไปที่ Let's Play แล้วกันของเราเยอะดีนะครับ โอเค เข้ามานี่ก็พบถึงความแหลกนะฮะ เรามาดูที่เมนู craft ของนะครับ เลื่อนขึ้นมาฮะ เราจะเจอกับดาบ ลมนะครับ ใช้กระจกนะครับ แค่นี้เองครับ craft ง่ายมากเลยนะฮะ แต่เราไม่ได้ craft ให้ดูนะครับ ต่อมาเป็นดาบดินเนี่ยใช้ moss stone นะครับ แล้วก็ดาบไฟใช้ flint and steel นะฮะ แล้วก็ดาบลาวาใช้ ดาบไฟผสมกับลาวานะฮะ โหง่ายมากเลยนะฮะ แล้วก็ดาบแห่ง ทะเลนะครับ ใช้ดาบน้ำ ดาบน้ำก็ใช้น้ำ2อัน แล้วก็รวมกับน้ำล้อมรอบนะครับ ส่วนดาบพายุก็ใช้ดาบลมแล้วก็เหล็กล้อมรอบ แค่นี้เองเนี่ยสำหรับการ craft ดาบพวกนี้ craft ง่ายมากนะฮะ แล้วก็น่าจะเอามาเล่นสนุกๆได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะ Elemental Sword Mod นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ mod Elemental Sword Mod นะครับ mod แห่งดาบทั้ง4ธาตุก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เราเจอกันใหม่ใน mod หน้าแล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะไว้เจอกันใหม่ mod หน้า ถ้าเกิดว่ามี mod อะไรน่าสนใจเราจะเอามารีวิวกันอีกนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เรามาใช้เอฟเฟกต์ สุดยอด นะครับ